สวัสดีครับ แฟนกีฬาชาวไทยทุกคน นี่คือสาระดีกีฬาดัง รายงานผลการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียน รุ่นอายุไม่เกิน 23 ปี 2025 รอบแบ่งกลุ่มนัดสุดท้ายของกลุ่ม 4 ทีมชาติไทย 23 ลงสนามพบกับเมียนมา 23 เมื่อคืนวันที่ 22 กรกฎาคม ที่สนาม Patriot Stadium ประเทศอินโดนีเซีย แมตช์นี้มีเดิมพันสูงครับ เพราะทีมชาติไทยขอแค่เสมอก็จะคว้าแชมป์กลุ่มทันที หลังจากนัดแรกไทยถล่มติมอร์เลสเต้ 4-0 ขณะที่เมียนมาพลิกนรกไล่ตีเสมอติมอร์มา 4-4 แบบดุเดือด โดยโค้ชวัง ธวัชชัย ดำรงอ่องตระกูล ยังคงวางใจผู้เล่นแกนหลักลงสนาม นำโดยเสกสรรราตรี กัปตันทีม ธนาวุฒิโพชัย และยศกรบุรพาในแดนหน้า เริ่มเกมครึ่งแรก นาทีที่ 12 ไทยได้ลุ้นทันที เมื่อพันธมิตรประพันธ์จ่ายบอลให้สงครามสมุทรนำพึ่ง ได้ซัดไกลด้วยเท้าซ้าย แต่บอลลอยข้ามคานออกไปอย่างน่าเสียดาย นาทีที่ 29 โอกาสทองอีกครั้ง เสกสรรราตรี เปิดบอลจากฝั่งซ้าย ให้ธนาวุฒิโพชัยขึ้นโขกเต็มๆ แต่บอลก็ยังเฉียดคานไปนิดเดียว นาทีที่ 40 ไทยสวนกลับเร็ว เสกสรรลากบอลเองก่อนจ่าย ธนาวุฒิได้ยิงเต็มแรงหน้ากรอบเขตโทษ ข้ามคานไปอีก หมดครึ่งแรก ไทยครองเกมเหนือกว่า แต่ยังเจาะประตูไม่ได้ สกอร์ยังคง 0-0 ครึ่งหลังกลับมาสู้กันต่อ นาทีที่ 48 ไทยบุกหนัก ยศกรบุรพาเปิดบอลจากซ้ายเข้ามา สงครามสมุทรวอลเล่ด้วยซ้ายทันที แต่ผู้รักษาประตูเมียนมายังพุ่งปัดออกหลังไปได้อย่างยอดเยี่ยม นาทีที่ 57 ไทยเปลี่ยนรวดเดียว 3 คน พลเอกมณีกร ชวันวิทย์แซ่เล้า และนารากรแก่งกระโทกลงมาเติมเกมรุก นาทีที่ 69 ช้างศึกเกือบเฮ เสกสรรราตรีพาบอลไปเองทางฝั่งซ้าย หาจังหวะปั่นโค้งด้วยขวา บอลพุ่งไปชนคานเต็มๆ แฟนบอลไทยในสนามถึงกับกุมขมับ ไทยเปลี่ยนตัวต่อเนื่อง นาทีที่ 74 ส่งชัยพลอดทนแทนพันธมิตร และนาทีสุดท้ายส่งศิรภพวันดีลงแทนเสกสรร ช่วงทดเจ็บนาทีที่ 90+1 ยังมีลุ้นอีกครั้ง ชวันวิทย์แทงทะลุช่องสวยให้ยศกรบุรพา หลุดเข้าไปยิงในเขตโทษ แต่บอลหลุดเสาออกไปนิดเดียวเท่านั้น จบเกม ทีมชาติไทย U23 เสมอกับเมียนมา U23 แบบไร้สกอร์ 0-0 แต่เพียงพอให้ไทยคว้าแชมป์กลุ่ม C ผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศอย่างยิ่งใหญ่ คู่ต่อสู้รอบรองไม่ใช่ใครครับ เจ้าภาพอินโดนีเซีย U23 ที่ฟอร์มแรงในกลุ่ม A รออยู่แล้ว โดยจะพบกันในวันที่ 25 กรกฎาคมนี้ เวลา 20.00 น. ที่สนามเกโลราบุงกาโนสเตเดียม และนี่คือสถิติหลังเกมการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียน รุ่นอายุไม่เกิน 23 ปี 2025 คู่ระหว่างทีมชาติไทย U23 พบกับทีมชาติเมียนมา U23 ผลจบลงด้วยสกอร์เสมอกัน 0-0 แต่ทัพช้างศึกไทยยังคงผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศในฐานะแชมป์กลุ่ม C ได้สำเร็จ ไปดูภาพรวมของเกมกันครับ ทีมชาติไทย U23 ครองบอลไปถึง 63% สร้างโอกาสยิงได้มากถึง 18 ครั้ง ยิงตรงกรอบ 4 ครั้ง จ่ายบอลทั้งหมด 393 ครั้ง และมีความแม่นยำในการจ่ายสูงถึง 83% ในขณะที่ทีมชาติเมียนมา U23 ครองบอลเพียง 37% ยิงทั้งหมด 10 ครั้ง เข้ากรอบเพียง 2 ครั้ง มีจังหวะเซฟโดยผู้รักษาประตูมากถึง 4 ครั้ง แสดงให้เห็นถึงการเล่นเกมรับที่มีวินัย ได้ลูกเตะมุมมากถึง 9 ครั้ง มากกว่าไทยที่ได้ 7 ครั้ง นอกจากนี้ไทยยังโดนจับล้ำหน้า 1 ครั้ง ส่วนเมียนมาไม่มีล้ำหน้าเลยตลอดทั้งเกม จำนวนการทำฟาวล์เท่ากันที่ฝั่งละ 6 ครั้ง แต่ฝั่งเมียนมาโดนใบเหลืองไป 2 ใบ ขณะที่ไทยไม่มีใบเหลืองหรือใบแดงแม้แต่ใบเดียว สรุปภาพรวมของเกมนี้ทีมชาติไทยคุมเกมได้มากกว่าในทุกมิติ ทั้งการครองบอล โอกาสยิง และการจ่ายบอล แต่จังหวะจบสกอร์ยังไม่เฉียบคมพอทำให้ไม่สามารถเจาะแนวรับของเมียนมาได้ ส่วนเมียนมาเองก็เน้นรับแล้วโต้ และเกือบมีโอกาสสวนกลับหลายครั้งเช่นกัน
และแม้ว่าเกมนี้จะจบแบบไร้สกอร์ แต่เรื่องราวหลังเกมยังไม่จบแค่นี้ครับ เพราะทันทีที่สิ้นเสียงนกหวีด แฟนบอลทั่วอาเซียนก็ออกมาแสดงความคิดเห็นกันอย่างดุเดือด ทั้งในฝั่งเวียดนาม อินโดนีเซีย ฟิลิปปินส์ เมียนมา และแน่นอน แฟนบอลไทยเองก็ร่วมวงวิจารณ์กันเพียบ บางคนชื่นชมแนวรับของเมียนมาว่าอึด ถึก ทนเกินคาด บางคนบอกว่าไทยเล่นดีแต่จบไม่คม ขณะที่แฟนอินโดนีเซียเริ่มออกมาปั่นแล้วครับ บอกว่าถ้าเจอกันรอบรองชนะเลิศ ไทยเตรียมตัวแพ้ในบ้านเราได้เลย ว่าแต่ความคิดเห็นจากเพื่อนบ้านอาเซียนจะร้อนแรงแค่ไหน มีใครชมไทย มีใครเหน็บแนม หรือมีใครท้ารบกันต่อในรอบรองชนะเลิศ ไปฟังพร้อมกันครับ กับคอมเมนต์อาเซียนหลังเกม ไทยเสมอเมียนมา 0-0 พร้อมบทแปลไทยครบทุกประเทศที่เดียวในสาระดีกีฬาดัง
คอมเมนต์จากแฟนบอลเมียนมาคนแรกเขียนว่า นี่คือบทเรียน ถ้าเราไม่สามารถชนะเกมที่ควรชนะได้ สุดท้ายเราก็ต้องชดใช้แบบนี้แหละ ฟังแล้วรู้เลยครับว่าแฟนบอลคนนี้รู้สึกเสียดายสุดๆ เพราะเมียนมาเล่นได้ดีใน 2 นัด เสมอทั้งไทยและติมอร์ แต่จบด้วยการตกรอบเพราะเก็บชัยไม่ได้แม้แต่นัดเดียว
คอมเมนต์จากแฟนบอลเมียนมาอีกคน เขียนว่า เกมนี้เหมือนเตะแบบนัดกันไว้ ยังกับบทละคร ถ้าเอาจริง ไทยยิงขาดไปแล้ว แต่เมียนมาเองก็ไม่ได้เล่นเอาจริง พอใกล้จบเกมก็ไม่มีใจจะสู้ เหมือนเล่นไปตามบทเท่านั้น โอ้โห คอมเมนต์นี้ เจ็บจี๊ดเลยครับ เป็นแนววิจารณ์แรงๆ จากแฟนเมียนมาเอง ว่าทั้งสองทีมดูเหมือนจะเล่นให้จบมากกว่าเล่นเพื่อชนะ แฟนบอลเมียนมาอีกคนเขียนว่า ที่เราเล่นกับทีมอย่างไทยได้จนจบเกมแบบไม่แพ้ถือว่าประทับใจมาก นักเตะเมียนมาดูเข้าใจแท็กติกของทีมไทยมากขึ้นชัดเจน สิ่งที่ผมชอบที่สุดคือความมุ่งมั่นของนักเตะ และหวังว่านักเตะรุ่นใหม่ของเราจะเฉิดฉายขึ้นมาอีกเยอะๆในอนาคตนะ ว้าว คอมเมนต์นี้เต็มไปด้วยพลังบวกครับ ไม่ใช่การโทษหรือเสียดาย แต่เป็นการชื่นชมผลงานของทีมเมียนมา คอมเมนต์จากแฟนบอลอินโดนีเซียคนหนึ่งเขียนว่า บางครั้งการเสมอก็ถือว่าโอเคนะ ตราบใดที่ทีมยังผ่านเข้ารอบรองชนะเลิศได้อยู่ ฟังดูเผินๆ เหมือนเป็นการพูดกลางๆ ใช่ไหมครับ แต่ถ้าอ่านดีๆ นี่แหละ แนวอินโดแท้ๆ แฝงความหมายว่า ไทยอาจจะเล่นเอาตัวรอดมากกว่าเล่นเพื่อชนะ อินโดนีเซียเองในฐานะเจ้าภาพ แน่นอนครับว่าเขากำลังจับตาไทยอย่างใกล้ชิด และคอมเมนต์นี้อาจบอกใบ้ว่า ไม่เป็นไรหรอกที่ไทยเสมอ เดี๋ยวเจอกันในรอบรองแล้วจะรู้ว่า ใครเล่นเพื่อชนะจริง ๆ
แฟนบอลเวียดนามคนหนึ่งแสดงความคิดเห็นว่า ผมคิดว่าอินโดนีเซียเวียดนามและไทยต่างก็เล่นกันได้ไม่ดีเลย ในทัวร์นาเมนต์นี้ แต่ฟิลิปปินส์กลับเล่นได้ดีมาก คอมเมนต์นี้มาแบบตรงๆครับ เป็นเสียงจากแฟนบอลเวียดนามเอง ที่ออกมาวิจารณ์ทั้ง 3 ทีมใหญ่ในอาเซียน
แฟนบอลเวียดนามคนนี้เขียนว่า ขอเคารพเมียนมา แม้ประเทศของพวกเขากำลังเผชิญความยากลำบาก มีสงครามกลางเมือง แต่ในฟุตบอลพวกเขายังลงสนามอย่างมีความรับผิดชอบเพื่อประเทศ ขอแสดงความเคารพจริง ๆ คอมเมนต์นี้เรียกได้ว่าซึ้งใจเลยครับ ไม่ใช่แค่พูดถึงผลการแข่งขัน แต่พูดถึงหัวใจของนักกีฬาเมียนมาที่แบกภาระของชาติในยามวิกฤต
แฟนบอลอินโดนีเซียคนหนึ่ง แสดงความคิดเห็นว่า พูดตามตรง อินโดนีเซียเมื่อวานก็เล่นแย่ แต่ไทยกับเวียดนามก็เหมือนกัน นี่มันเกิดอะไรขึ้น หรือว่าฟุตบอลอาเซียนกำลังถดถอยลง คอมเมนต์นี้แสดงความรู้สึกของแฟนบอลที่ไม่อวยใคร แต่พูดตรงไปตรงมาแบบคนดูเกมแล้ว รู้สึกจริง ๆ ว่า ทีมใหญ่ในอาเซียนตอนนี้ไม่มีใครเล่นได้ดีเลย
และนั่นก็คือเสียงสะท้อนจากแฟนบอลทั่วทั้งอาเซียน หลังเกมที่ไทย U23 เสมอเมียนมา U23 0-0 บางเสียงก็ชื่นชม บางเสียงก็วิจารณ์ แต่ที่แน่ ๆ ทุกคอมเมนต์ล้วนแสดงให้เห็นว่า ฟุตบอลอาเซียนยังมีพลัง และเต็มไปด้วยความรู้สึกของผู้คน เมียนมาแม้จะตกรอบ แต่ก็ชนะใจคนทั้งภูมิภาค ไทยยังคงถูกคาดหวังในฐานะทีมเต็ง อินโด เจ้าภาพที่รอวันพิสูจน์ตัวเอง เวียดนาม ผู้ทบทวนบทบาทในเวทีนี้ ฟิลิปปินส์ม้ามืดที่แฟนบอลเริ่มจับตามอง และกัมพูชาลาว ก็ยังมีเสียงของพวกเขาในเวทีลูกหนังนี้เช่นกัน ฟุตบอลไม่ใช่แค่เรื่องของชัยชนะ แต่คือกระจกสะท้อนหัวใจคนทั้งชาติ แล้วคุณล่ะครับ คิดยังไงกับเกมนี้ และความคิดเห็นของแฟนบอลจากทั่วอาเซียน คอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยใต้คลิปนี้ และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อไม่พลาดทุกแมตช์เด็ดและทุกเสียงจากแฟนบอลตัวจริง แล้วเจอกันใหม่ในแมตช์ถัดไป ไทย U23 vs อินโดนีเซีย U23 รอบรองชนะเลิศ ที่เดิมพันคือศักดิ์ศรีลูกหนังแห่งภูมิภาค ที่นี่สาระดีกีฬาดัง เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ